การได้เริ่มปรับลดราคาค่าโดยสารลงแล้ว 2 สตางค์ต่อกิโลเมตรนะครับตามข้อตกลงในการให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการลดค่าครองชีพประชาชน ในขณะที่สายการบินไทยและสายการบินแอร์เอเชียได้เตรียมประกาศยกเลิกเก็บค่าธรรมเนียมน้ำมันให้สอดคล้องกับต้นทุนราคาน้ำมันที่ปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง ติดตามได้จากรายงานของคุณพิมยาดาพัทรีพีรากรครับ
ประชาชนที่ต้องการเดินทางกลับต่างจังหวัดเริ่มทยอยเข้ามาซื้อตั๋วรถทัวร์ผ่านหน้าเคาน์เตอร์ในวันแรกของการลดอัตราค่าตั๋วโดยสารกิโลเมตรละ 2 สตางค์ตามนโยบายของรัฐบาลในการลดค่าครองชีพของประชาชนให้สอดคล้องกับต้นทุนราคาน้ำมันที่ปรับลดลง โดยประธานเจ้าหน้าที่บริหารนครชัยแอร์เห็นว่าการปรับลดราคาค่าตั๋วโดยสารครั้งนี้สะท้อนถึงความเป็นธรรมให้กับประชาชนและอัตราที่ลดลงถือว่ามีความเหมาะสมค่าใช้จ่ายที่ลดลงอาจทำให้ประชาชนนำไปใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านอื่นได้
การลดราคาค่าโดยสารก็เป็นเรื่องของความเป็นธรรมในสังคมนะคะ ในเมื่อราคาน้ำมันลดค่าใช้จ่ายลดก็ต้องลดค่าโดยสารลงด้วยค่ะ แล้วการลดค่าโดยสารครั้งนี้ก็เป็นในอัตราสัดส่วนที่เหมาะสม แล้วก็ timing ที่เหมาะสมด้วยนะคะ น้ำมันลดลงประมาณ 12% ค่ะ ค่าโดยสารลดลงประมาณ 4% เศษๆการลดราคาค่าโดยสารก็เป็นการสร้างสภาพคล่อง ในประเทศด้วยนะคะ หมุนไปเศรษฐกิจต่างๆได้หลายรอบ ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทางหนึ่งค่ะ
อัตราค่าโดยสารใหม่ที่ประกาศได้เริ่มใช้ตั้งแต่วันนี้แล้วโดยบริษัทได้ปรับระบบฐานข้อมูลใหม่ล่วงหน้ามา 2 วันก่อนการลดราคามีผลบังคับใช้เพื่อให้ประชาชนได้ตัดสินใจในการจองซื้อตั๋วโดยสารขณะที่ผู้โดยสารที่ต้องเดินทางเป็นประจำรู้สึกดีใจที่ราคาตั๋วโดยสารลดลงสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้ไม่น้อยพร้อมกับการสมัครสมาชิกที่ได้สิทธิพิเศษในการซื้อตั๋วโดยสารในราคาที่ถูกกว่าเดิม
ก็เยอะครับจากปกติเนาะปกติสมาชิกมันจะซื้อถูกกว่า คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกอยู่แล้วแต่พอเป็นสมาชิกอย่างเงี้ยแล้วพอลดราคาอีกมันก็ลดลงไปอีกเยอะเลยจากที่มันลดตามปกติ ของเรตเดิมอะครับ พอตอนลดมันก็เหลือเงินไปทำอย่างอื่นเยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ปกติคือเราก็ซื้อราคาค่อนข้างสูงเนาะ600กว่าบาทอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันลดราคาเราก็เออโอเคเหมือนค่าครองชีพเราเหมือนมันก็คืนมาหาเราเป็นประโยชน์ต่อตัวเราด้วยอะค่ะ ก็เหมือนเปิดโอกาสให้หลายๆคนด้วย แทนที่ว่ามันจะแพงก็ลดลงก็ทำให้คนซื้อได้มากขึ้นด้วย
เช่นเดียวกับสายการบินไทยแอร์เอเชียที่ประกาศเตรียมยกเลิกการเก็บค่าธรรมเนียมน้ำมันในทุกเส้นทางการบินต่างประเทศตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นี้ส่วนเส้นทางบินในประเทศไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมน้ำมันอยู่แล้วเพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนน้ำมันที่ลดลง ปัจจุบันการเก็บค่าธรรมเนียมน้ำมันของไทยแอร์เอเชียแบ่งเป็น 4 ขั้น โดยคิดจากชั่วโมงการบิน ตั้งแต่ 1-2 ชั่วโมง จะเก็บค่าธรรมเนียม 275 บาทต่อคนต่อเที่ยว และจะเพิ่มขึ้นตามชั่วโมงการบิน สูงสุดมากกว่า 4 ชั่วโมงจะเก็บค่าธรรมเนียม 715 บาท ความร่วมมือของการปรับราคาค่าโดยสาร ทั้งจากรถบขส.และรถร่วมบริการ รวมถึงสายการบิน ซึ่งไม่ควรมุ่งเน้นเพียงแค่ธุรกิจ แต่ควรเป็นส่วนหนึ่งที่รับผิดชอบต่อสังคม และประชาชนที่ควรได้รับความเป็นธรรมจากต้นทุนน้ำมันที่ปรับลดลง พิมยาดา ภัทรีพีรากร ห้องข่าว NBT